มันคือสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตเลยนะ คือชีวิตของเราเราไม่มีเป้าหมายอะมีเป้าหมายไหม ไม่มี ไม่มีใช่ไหม ไม่เคยมีเลย เรา อันนี้ เคยคุยกันเรื่องเป้าหมายนะ ไม่เคยมีเลย จนเริ่มเจอเป้าหมาย ที่ผ่านมา
อืม
ไม่มีเนาะ แต่ชีวิตเราหายไปเยอะนะ แล้วต่อจากเนี้ย มันจะมีเป้าหมายไหม โอเคนะ โอเคนะ
ครับ
เอาใหม่ เอาต่อนะ อ่ะ ทำอีก แล้วมาคุยกันต่อ ทำเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็มาคุยกันต่อว่าจะทำไง อ่ะ
ตาเหรอ
นั่นแหละ อ่า โอเค อ่า
เนี่ยเป้าหมายของตัวเอง
เออ เออ อ่า ทำต่อ อืม อืม
โยนที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ อืม อืม โอเค พอ อันนี้ทิ้งทั้งชีวิตมาให้ผมเลยใช่ไหมเนี่ย
จริง
ใช่ถามว่าใจตัวเอง
นั่นแหละ เห็นไหม ตั้งแต่วินาทีนี้ไป เลิก ทำเหมือนเดิม เลิกไร้เป้าหมาย เพราะว่าชีวิตของเรามันมีจำกัด มันจะไปโยนทิ้งโยนขว้างอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย มันต้องใกล้เรื่อยๆ ไม่มีไกลขึ้น เพราะคนฉลาดจะใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม ครั้งแรกเรายิงไป เฮ้ย มันเบี้ยวไปทางซ้าย เราปรับขวามันนิดนึง ยิงไป เฮ้ย มันเกือบแล้วอีกนิดนึง แล้ว ชีวิตถึงประสบความสำเร็จได้ไง เนี่ย สิ่งที่ สิ่งที่เราชอบเนี่ย นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าอย่างใช่ปะ ตัดออกครึ่งหนึ่งเลย คือกูให้เลือกได้แค่ครึ่งเดียว เอาสี่พอ อย่างรวดเร็วเลย
เอาแค่สี่
เอาแค่สี่เลย
เหลือไว้สี่
เหลือไว้สี่ใช่
เอาที่ต้องการจริง
อ่า
ต้องการจริง
อืม
ๆแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้ค่าเรียน
แล้วนี่ของใครของตัวเอง
อันนี้เป็นเงินเดือน
เหรอ
จะมาคุยกันเรื่องเงิน
อ๋อ
ยากไหม
ๆยากครับ
ยากใช่ไหม
ครับ
เอ่อ ตัดออกอีกอันหนึ่ง
งานหนึ่งครับ
อ่า คิดนานนะ <laughs> ยากอยู่เนาะ ตัดออกอีกอันหนึ่ง
งานหนึ่งครับ
อืม เหลือธรรมชาติกับเรื่องเงินนะ อ่า แล้วถ้าให้ตัดออกอีกอันหนึ่งอ่ะ อ่า
เอาอีกอันหนึ่ง
อ่า
นะตอนนี้ครับ
ธรรมชาติคืออะไร
เออ ธรรมชาติคืออะไร
ก็พวก